วันนี้มาดูนะคะมีสื่อเกาหลีค่ะได้ออกมาเปิดเผย บอกว่าศิลปินหญิงหลายคนในเกาหลีเนี่ยต้องทำงานเพื่อความอยู่รอดแล้วก็เลี้ยงตัวเอง โดยเรื่องนี้นะคะเพิ่งออกมาเมื่อสามชั่วโมงที่แล้ว แต่ว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยค่ะ โดยมีการเปิดเผยจากสื่อดังเกาหลีนะคะ บอกว่าไม่น่าแปลกใจเลยที่ไอดอลหลายคนเคยทำงานแบบนั้นมาก่อน เพราะว่าดาราไม่ได้ทำเพื่อเงินทั้งหมด และกระบวนการฝึกฝนก่อนที่จะเข้ามาเป็นดาราก็มีค่าใช้จ่ายสูง แม้กระทั่งหลังจากเดบิวต์ไปแล้ว ไอดอลบางคนก็ต้องทำงานบางอย่างเพื่อเลี้ยงตัวเอง แล้วก็เดินตามความฝันต่อไป โดยเขาบอกว่าประเด็นแบบนี้นะคะ ที่ดาราและไอดอลเกาหลีมาทำงานที่เป็นลักษณะที่ว่าถ่ายทำหนังผู้ใหญ่กำลังมีการพูดถึงและออกมาโต้เถียงในสื่อโซเชียลค่ะโดยในสื่อนั้นนะมีการยกตัวอย่างนักร้องหลายๆวงที่เคยทำงานลักษณะแบบนี้ เขาบอกว่าในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีเกิร์ลกรุ๊ปสามสาวที่มีชื่อวงว่า Honey Popcorn ได้เปิดตัวเป็นครั้งแรก แม้ว่าสมาชิกทุกๆคนจะเคยมีประสบการณ์เป็น J-Pop มาก่อน แต่ว่าการเปิดตัวครั้งแรกกลับกลายเป็นประเด็นถกเถียงขึ้นมาในสื่อโซเชียล โดยเฉพาะในเกาหลีค่ะ เพราะว่าสมาชิกทุกๆคนเคยทำงานเป็นนักแสดงหนังผู้ใหญ่มาก่อน ซึ่งวงนี้สุดท้ายแล้วค่ะ ก็ต้องถูกพักการทำกิจกรรมชั่วคราว และสมาชิกแต่ละคนก็ทำงานในอาชีพต่างๆ นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา และถัดมาค่ะก็คือนักร้องที่ชื่อวอนจากวง The Kingdom โดยเรื่องนี้ได้เป็นประเด็นในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยวอนนั้นถูกกล่าวหาจากบัญชีที่ผ่านการตรวจสอบว่าเขาหายหน้าหายตาไป หลังจากที่มีการปรากฏตัวว่าเขานั้นไปทำงานเกี่ยวกับธุรกิจบันเทิง แล้วก็ไปทำงานที่บาร์แห่งหนึ่งค่ะ โดยบัญชีดังกล่าวได้มีการติดตามและระบุข้อความที่ capture หน้าจอมาว่าวอนนั้นได้พยายามติดต่อพวกเขาเพื่อขอให้ลบโพสต์นั้นออก และสัญญาว่าจะพบกับพวกเขาใน จี เอฟ Entertainment ซึ่งได้ออกแถลงการว่าจะมีการดำเนินทางกฎหมาย แต่สรุปแล้วกลับไม่มีอะไรอัปเดตเกิดขึ้นเลย และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งค่ะ เป็นเรื่องของการยุบวงแบบเงียบๆ โดยวงนี้นะคะชื่อวงว่า Nature เขาบอกว่าได้รับการยืนยันหลังจากที่พบว่าสมาชิกในวงคนหนึ่งที่ชื่อว่าฮารุเคยทำงานอยู่ที่บาร์แห่งหนึ่ง ก่อนที่จะมีการออกมาเปิดเผยอย่างเป็นทางการค่ะ หลังจากที่วิดีโอชุดแรกที่ฮารุทำงานถูกเผยแพร่ออกไป เพียงสามเดือนถัดมา เธอก็ต้องออกมาประกาศในสื่อโซเชียลว่าเธอนั้นได้ลาออกแล้ว และก็ยังมีอีกนะคะ เขาบอกว่าอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยอาจจะดูเหมือนว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรมากมายนัก มีวงที่ชื่อว่า เอส เอ็ม Rookie เธอชื่อว่าโชเฮ บอกว่ากำลังเตรียมเดบิวต์เป็นสมาชิกของกลุ่มที่เป็นค่ายน้องใหม่ เอส เอ็ม Entertainment แต่ว่ากลับมีรายงานค่ะ ว่าเขานั้นเคยทำงานที่แมคโดนัลด์มาก่อน ซึ่งอย่างไรก็ตามโชเฮได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเขาเนี่ยมีอายุมากกว่า ซึ่งอายุเกินที่จะเป็นเด็กฝึกงานส่วนใหญ่ที่จะรับอายุไม่เกิน ยี่สิบหก ปีนอกจากนี้เขายังถูกเยาะเย้ยและนำมาวิพากษ์วิจารณ์สนุกปากเกี่ยวกับประสบการณ์การทำงานในอดีตของเขา ซึ่งทำให้หลายๆคนต่างออกมาปกป้องเขาค่ะ ที่เขาเคยเป็นพนักงานของแมคโดนัลด์ และอีกประเด็นหนึ่งนะคะ เป็นหนึ่งในสมาชิกนักร้องวงบาบา เธอชื่อว่าซึงฮาค่ะ เขาบอกว่าเธอหันมาถ่ายวิดีโอสำหรับผู้ใหญ่ โดยในระยะเวลาไม่ถึง สาม เดือน เธอได้ถ่ายทำคลิปวิดีโอมากกว่า สี่สิบ คลิปซึ่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากนะคะว่าทำไมเธอถึงไปรับงานที่เป็นนักแสดงหนังผู้ใหญ่ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้จะได้ออกมายืนยันแล้วว่าเธอนั้นเลิกทำงานแบบนั้นแล้ว ซึ่งมีคนวิพากษ์วิจารณ์นะว่าข่าวนี้ที่ออกมาเนี่ยเป็นการตอกย้ำเกี่ยวกับกระแสสังคมวงการบันเทิงของเกาหลีค่ะ หลังจากที่ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวที่ได้มีการตัดสินออกมาที่เป็นเรื่องราวของจองจุนยอง หรือว่าซึงรีที่เป็นอดีตสมาชิกวงบิ๊กแบง หลังจากที่สารคดีของ บี บี ซี นั้นออกมาตีแผ่เบื้องหลังคดีอื้อฉาว รวมถึงมีไอดอลหลายๆคนที่ร่วมขบวนการนี้ โดยหลายๆคนนะคะออกมาวิเคราะห์ว่าเรื่องราวต่างๆในวงการบันเทิงของเกาหลีเนี่ยมีอะไรที่ลึกลับมากมายการวางตัวในวงการบันเทิงเกาหลีเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดข่าวหรือว่าสื่อตามจับจ้องก็จะมีอะไรเปิดเผยตามมา ซึ่งบางครั้งก็ต้องจ่ายเงินจำนวนมหาศาล เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยมีการเปรียบเทียบมากมายระหว่างนักแสดง นักร้อง ระหว่างคนที่มีชื่อเสียงกับคนที่ไม่มีชื่อเสียง และบางทีคนที่อยู่ในวงการบันเทิงเดียวกัน ก็ยังนำกันไปนินทาอย่างสนุกสนาน ทั้งๆที่เหล่าศิลปินไอดอลก็มีการทำแบบนี้เช่นกัน เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยในสังคมเกาหลีโดยเฉพาะวงการบันเทิงมีมุมมืดต่างๆมากมาย ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้มีเฉพาะวงการ K-pop เท่านั้นค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าพวกค่ายเพลงต่างๆเนี่ยหรือว่าค่ายหนังต่างๆจะมีอำนาจเหนือกว่าศิลปิน เพราะฉะนั้นตัวศิลปินเองหรือว่าตัวนักแสดงจะไม่ค่อยกล้าทำอะไรผิด หรือว่าสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะนำไปสู่การเสียชื่อเสียงอย่างเด็ดขาดเพราะว่าค่ายนั้นอาจจะทำการลงโทษหรือว่าแบนนักร้องนักแสดงคนนั้นทันที ยกเว้นว่าศิลปินคนนั้นจะเป็นศิลปินที่โด่งดังมากๆจริงๆ ค่ายถึงจะต้องตามง้อ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่มีอะไรที่เหนือความคาดหมายอย่างแน่นอน เพราะว่าจริงๆแล้วพวกค่ายต่างๆเป็นพวกคนมีเงิน แล้วก็สามารถจัดการอะไรต่างๆในสื่อได้หมดโดยรายได้หลักๆของค่ายนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นการร่วมหุ้นกับนักแสดงหรือว่านักร้องชื่อดัง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดข่าวเสียหายขึ้นมา ก็จะมีการแก้ข่าวในทันที ซึ่งจริงๆนั้นไม่แปลกใจเลยที่ดาราและไอดอลเกาหลีหลายคนที่อยากมาโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงจะต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากตั้งแต่เดบิวต์หรือว่าก่อนเข้าวงการหรือแม้กระทั่งยังไม่ได้ออกอัลบั้มหรือว่ายังไม่ได้รับการแสดงภาพยนตร์จริงๆพวกเขาก็ต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลและไม่สามารถทำตามใจตัวเองได้โดยข่าวเสียหายๆที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงเกาหลีนั้นส่วนใหญ่เขาบอกว่ามีความผิดมาจากบุคคลต่อบุคคลแล้วก็มีการแอบถ่ายไม่ว่าจะเป็นตามพวกงานเลี้ยงต่างๆแต่ว่าบางครั้งก็มีลักษณะกระทำเหมือนกับเป็นขบวนการที่ต้องการจะ discredit แล้วก็พยายามที่จะทำให้ชื่อเสียงของบางคนที่กำลังโด่งดังนั้นต้องออกจากวงการบันเทิงนี้ไปโดยความเป็นจริงแล้วการแข่งขันของวงการบันเทิงในเกาหลีถือว่ารุนแรงมากเพราะว่านั่นหมายถึงเงินและชื่อเสียงเพราะฉะนั้นหากมีประเด็นอะไรขึ้นมาจะต้องมีการจัดการทันทีไม่ให้เกิดผลเสียหายใหญ่ขึ้นเพราะว่านั่นสามารถสร้างการต่อรองกับคู่แข่งที่เป็นขาใหญ่ได้ซึ่งหลายๆอย่างในวงการบันเทิงเกาหลีบางเรื่องก็มีการพยายามปกปิดแต่ว่าสุดท้ายก็มีคน back up ให้แล้วก็ปิดเรื่องต่างๆไม่มิดโดยมีผู้วิเคราะห์นะคะว่าถึงแม้การดำเนินการต่างๆในประเทศเกาหลีใต้จะพยายามดำเนินนโยบายกฎหมายใหญ่ให้เป็นแบบตะวันตกแต่ว่ารากฐานความเชื่อศาสนานั้นยังคงเป็นแบบตะวันออกเพราะว่าเกาหลีมีความนับถือต่อลัทธิเต๋าโดยเฉพาะขงจื้อและรากความเชื่อของขงจื้อจะเน้นเรื่องความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องรุ่นพี่รุ่นน้องซึ่งหากสังเกตดีๆก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่เมื่อลงจากอำนาจหรือหมดอำนาจแล้วถึงแม้ไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ก็โดนทำลายชื่อเสียงจากฝั่งตรงข้ามเช่นกัน